มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โตโน่ภาคินร่วมงานพิธีอาลัยแตงโมวันสุดท้าย วันที่ สิบสาม มีนาคมที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศในพิธีไว้อาลัยนางสาวภัทรธิดา พัชรวีรพงศ์หรือว่าแตงโม อดีตดาราสาวซึ่งจัดขึ้นเป็นวันที่สามนะคะ โดยวันนี้มีบรรดาแฟนคลับจำนวนมากแห่กันมาลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมพิธี ซึ่งจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ซึ่งเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมและโมอามีนาพินิจนักแสดงสาวได้เดินทางมาเตรียมความพร้อมการจัดงาน โดยภายหลังจากที่ทั้งคู่ได้ตรวจ เอ ที เค เสร็จแล้วนะคะ เบิร์ดเองได้แยกตัวขึ้นไปชั้นบนนะคะ ซึ่งสังเกตได้ว่าวันนี้เบิร์ดเองมีสีหน้าที่เศร้า ขณะที่โมเองได้อยู่ทำงานที่ชั้นล่างค่ะ โดยวันนี้ยังคงมีเหล่าคนบันเทิงเข้าร่วมงานอาลัยจำนวนมากอาทิเช่น อ้ำพัชราภา เอสุภชัย เวียสุกลวัฒน์ ปอยตีชดา หนุ่มกรรชัย เชียร์ที่คำพร บิ๊กภูชิสะ บอยพีชเมเกอร์ เจี๊ยบพิจิตตา โอศิรินทิพย์ โมอามีนา ซีซีวัฒน์ เอมี่กลิ่นประทุม เจี๊ยบชมพูนุช เฟี้ยวฟ้าว จิ๊บคีตภัทร แอนนา อุบริยะ ปุ๊อัญชลี อะตอม สัมพันธภาพ แจ๊ดและแจง กระติบ ชวันกร เมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ ได้เดินทางมาร่วมพิธีอาลัยแตงโมในวันสุดท้าย ด้วยสีหน้าที่เศร้านะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ